สวัสดีค่ะ แกงเห็ด แกงเห็ดเผิ้งใส่หน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ยั่วๆ ตัดมาตรงนี้นะคะ จืด แกงหน่อไม้ส้มใส่จิโป่ม อันนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่จิโป่มนะคะ แกงเห็ด แกงเห็ด ตัดมาแกงเห็ด แกงเห็ดใส่เห็ดเผิ้งนะคะ ยั่วๆ ผักอีตู่ลงไป จู๊ ใส่ผักอีตู่หอมๆ แต่ไม่มีผักขา ผักขาไม่มี ไปซื้อตลาดแล้วไม่มีค่ะ แซ่บ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผิ้งนะคะ ซิมก่อน แซ่บปะ ฟด ฟด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผักอีตู่ลงไป หอมๆ ชิมดูสิ อร่อยไหม อันนี้ ฟังเสียงฟด หอมผักอีตู่ แซ่บแซ่บแซ่บ